สวัสดีครับเพื่อนๆกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับวันนี้ผมก็มาทำคลิป ลง YouTube อีกเพื่อเป็นเรื่อง กรณีศึกษาที่จะได้บันทึกไว้นะจะได้เกิดความเข้าใจในเรื่องของรากภาษา เวลาที่ผมจะนำเรื่องราวมาแสดงในทุกๆครั้งก็จะ เอาพระไตรปิฎก มาประกอบพร้อมเพื่ออ้างอิงแล้วก็คำแปลซึ่งสามารถพิสูจน์ได้แล้วก็มีพจนานุกรมที่แสดงไว้ในพจนานุกรม แต่เราต้องเลือกช้อยให้ถูกให้ตรงกับเรื่องราวแห่งความเป็นจริงด้วยนะครับนะฮะ คือเรื่องราวแห่งความเป็นจริงเนี่ยหมายความว่าต้องสามารถพิสูจน์ได้เดี๋ยวนี้นะครับอะไรที่ไม่สามารถพิสูจน์ได้ในปัจจุบันเนี่ย มันไม่จริงนะครับ ต้องเข้าใจก่อนนะฮะว่าอะไรที่เราจะแปลให้เป็นเรื่องของสิ่งที่พิสูจน์ได้ในปัจจุบันต้องเลือกช้อยถูกนะครับ อย่างในพระไตรปิฎกเนี่ยพระองค์จะตรัสว่า กรรมเกิดจากผัสสะ เรากล่าวเจตนาว่าเป็นกรรม เจตนาเนี่ยก็ไม่ใช่เจตนาแบบภาษาไทยนะเจตนาแบบภาษาไทยเนี่ยคือว่าเราไม่เจตนาโอ้ยผมไม่เจตนาเหยียบเท้าคุณอย่างเงี้ย ไม่เจตนาจะขับรถชนคนอย่างเงี้ยไม่ใช่ภาษานี้ครับ เจตนากับกรรม คือเรื่องเดียวกันแต่ผิดตัวหนังสือเท่านั้นเองครับ เรากล่าวเจตนาว่าเป็นกรรม นะเจตนาคือความคิดความคิดคือเจตสิก คือจิตคือใจนี่แหละ พูดภาษาชาวบ้านให้เข้าใจได้ง่ายเนาะ เจตสิกก็จะแปลว่า เจตสิกก็ประกอบไปด้วย เวทนาสัญญาสังขารซึ่งถ้าเราพิมพ์คำว่ากายะหรือคำว่ากายเนี่ย ไม่ใช่กายแบบร่างกายนะกายในพระไตรปิฎกในภาษาบาลีก็จะแปลว่าเจตสิกธรรม อันได้แก่เวทนาสัญญาสังขาร เวทนาสัญญาสังขารนั้นเกิดจากผัสสะในพระไตรปิฎกก็บัญญัติว่าเวทนาเกิดจากผัสสะสัญญาเกิดจากผัสสะสังขารเกิดจากผัสสะ กรรมเกิดจากผัสสะเห็นไหมฮะเรื่องเดียวกันนะครับ วันนี้ผมตั้งใจจะมาอธิบายเรื่องของคำว่า ผัสสะให้เพื่อนๆเข้าใจนะฮะว่าจริงๆแล้วเนี่ย ในพระไตรปิฎกเขาบัญญัติไปเรียบร้อยแล้วครับนะบอกธรรมสามประการเป็นผัสสะ พอผัสสะเป็นปัจจัยก็เกิดเวทนาสัญญาสังขาร สุขเวทนาทุกเวทนาอทุกขมสุขนา ที่เกิดจาก จักขุสัมผัสหรือผัสสะเป็นปัจจัยเนี่ย ก็ย่อมมีใช่ไหมฮะ นั้นคนจะมีผัสสะก็ต้องมีธรรมสามประการคือคนเป็นใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ นี่กำลังพูดเรื่องตามเป็นจริงนะฮะ คนตายเราไม่ต้องไปคุยนะว่าผัสสะไม่มีกรรมไม่มีเนี่ย ชัดเจนนะครับเนี่ย ถ้าเข้าใจตรงนี้เมื่อไหร่นะครับก็จะเข้าใจเรื่องราวในพระไตรปิฎกว่า ท่านกำลังสอน กำลังกระสื่อให้พวกเราเนี่ย ไม่ประกอบด้วยอวิชชา ไม่เป็นคนงมงาย ไม่เป็นคนไปทำอะไรโดยขาดเหตุและผล ให้มีปัญญา เพราะถ้าเราไม่มีปัญญาเราขาดเหตุและผลเราก็จะถูกความเชื่อจากชนเหล่าอื่นเนี่ย ครอบงำ ชักชวนเราไปในทำในสิ่งที่เราไม่รู้ เช่นให้ไปให้ข้าวให้ของให้เงินให้ทอง แล้วบอกว่าถ้าให้กับ เขาแล้วเนี่ย เดี๋ยวจะไปเสวยหลังตาย ถ้ายังไม่บรรลุก็จะไปเป็นเทวดา หรือเกิดมาชาติหน้าเกิดมาเป็นคนแบบนี้หลังจากที่ถูกเผาไปแล้วเนี่ย แล้วเราเกิดมาใหม่ แล้วก็จะเป็นผู้รูปงามมีทรัพย์มากร่ำรวยต่างๆไม่เป็นคนขัดสนเนี่ย เราเชื่อเขาเราก็ เห็นไหมฮะ แต่ถ้าเรามีปัญญาเราเข้าใจในเรื่องของผัสสะที่พระองค์ตรัสไว้เนี่ย เราก็จะรู้โอ้ย นะ อย่างนี้ก็ปรุงแต่งนะมุสานะเนี่ยปรุงแต่ง เปื้อนไปนะพูดสิ่งที่ไม่รู้นะ เพราะอยากจะรู้เนี่ยคนจะรู้เนี่ยเหมือนเพื่อนเห็นรูปผมในจอโทรศัพท์เนี่ย ต้องมีตาที่ไม่บอดนะถ้าตามีอยู่ตาใสๆถ้าตาบอดก็มองไม่เห็นเมื่อตามองไม่เห็นก็จะไม่มีจักขุวิญญาณ เพราะไม่มีโอกาสจะเห็นรูปผมในจอโทรศัพท์ก็จะไม่เกิดธรรมสามประการที่ทำให้เป็นผัสสะใช่ไหมครับ ต้องมีตาที่ไม่บอดเรียกว่าจักขุวิญญาณจึงเกิดรูปจึงมากระทบรูปที่ ในจอโทรศัพท์ พอกระทบแล้วเกิดผัสสะแล้วเกิดเวทนาเกิดความรู้สึกเกิดความจำได้หมายรู้เกิดความปรุงแต่งในรูปในจอโทรศัพท์ เห็นไหมครับ นั้นเวลาที่พวกเราถูกสื่อสารมาเรื่อง ก่อนเกิดหลังตายเนี่ย มันจะเป็นเรื่องปรุงแต่งใช่ไหมครับเดี๋ยวสังขาร เนี่ย เห็นไหมพระเจ้ามีปัญญาไหมเฮ้ยสอนเราเนี่ย ถ้าไปเชื่ออย่างนี้นะเดี๋ยวจะเสียสตังค์นะเนี่ยจะเสียเงินเสียทองนะ เสียครอบเสียครัวเสียชีวิตที่เป็นปกติคนนะ และที่สำคัญคือเสียความเป็นปกติแห่งสติปัญญาไปหมดเลยอ่ะ ไปพูดอะไรแล้วเป็นคนไม่มีเหตุผลจะเอาความเชื่อมา แล้วนิสัยนี้ก็ติดตัวไป จะไปทำมาหากินอะไรแล้วแต่จะความเชื่อเข้ามามูตลอด ไม่เอาเหตุและผลจะไปเป็นผู้นำคนก็ไม่เกิดความเจริญหรอกครับ มีความเชื่อ ที่ประกอบ ที่ขาดด้วยเหตุและผล เห็นไหมฮะเนี่ย สิ่งที่ผมนำมาสื่อเนี่ย ให้เกิดความเข้าใจว่าจริงๆเราต้องเข้าใจอะไรถ้าเกิดเราไม่รู้จักพระไตรปิฎก เราอาจจะไม่ได้เรียนพระไตรปิฎกอย่างเพื่อนๆในห้องผมเนี่ยหลายคนเนี่ย ก็บรรลุธรรมมาหลายคนนะเข้าใจ รู้แค่3เรื่อง เรื่องแรกรู้ว่าผัสสะนี่คืออะไร อ๋อผัสสะนั่นเกิดแต่คนเป็นคนจะมีผัสสะเนี่ย ต้องรู้จักเหตุของผัสสะ ต้องมีร่างกายที่เป็นเหตุของผัสสะเวทนาจึงจะมีจึงมีผัสสะ เห็นไหมฮะ แล้วผลจากผัสสะคืออะไรก็คือเวทนาคือความรู้สึกสุขทุกข์กับทุกขมสุขก็แล้วแต่ หรือความรู้สึกอะไรในทั้งหมดเนี่ย ในใจแล้วเนี่ย มันต้องมีผัสสะ เนี่ยเขาเรียกผลจากผัสสะ คนตายแล้วเรื่องเหล่านี้ไม่ต้องคุยกรรมไม่มี นะกรรมคือกรรมตะคือการงานของใจ ที่ปากผมขยับที่มือเนี่ย มันขยับเองไม่ได้เพราะนี่มันสั่งเขาเรียกกรรมันตะการงานของใจ เห็นไหมครับ เข้าใจนะฮะว่า ผัสสะคืออะไร เหตุเกิดผัสสะคืออะไรผลแห่งผัสสะคืออะไร เข้าใจแค่นี้จบครับ ทีนี้ไปไหนไปได้เลยครับ เนี่ยเข้าใจองค์ประกอบแล้วนะ เพราะเราจะไม่ไปคิดสิ่งที่เราไม่รู้จักแล้วนะ แล้วเราก็จะไม่ปรุงแต่ง ไม่พยายามไปละ ไอ้สิ่งที่มันต้องมีตามปกติคนเนี่ย คือราคะโทสะโมหะแบบภาษาคนเนี่ยมันต้องมี นะเรารู้แล้วว่าคนต้องมีอันนี้ มันต้องมีเพราะเขายังมีชีวิตมีร่างกายต้องกินต้องหิวต้องอยากอยู่ เมื่ออยากกินอยากหิวอยากอยู่ก็ต้องมีการใส่ท้องบ้างเรื่องธรรมดาราคะโทสะโมหะก็เกิดเป็นเรื่องธรรมดาเกิดเกิดดับ เป็นประสบการณ์เวียนรอบมาแล้วก็ทำให้เราพัฒนาตัวตนขึ้นในปกติ นะ แต่ถ้ามีภาษาแล้วเนี่ย ดันไปคิดเรื่อง <laughs> ไอ้ปรุงแต่งเนี่ยเดือดร้อนนะ แต่ว่าการมีราคะโทสะมีสุขเวทนาทุกขเวทนาแบบปกติคน หรือไปปรุงแต่งเรื่องผิดปกติคนก็ต้องเกิดจากคนเป็นทั้งหมด ที่ร่างกายคนเป็นโดยเป็นรากฐานเพราะร่างกายเป็นที่ตั้งความรู้สึกใช่ไหมครับ ถ้าไม่มีร่างกายจะไม่มีความรู้สึกนะครับ เหมือนแสงสว่างที่เราได้รับมาจากแสงนีออนหรือว่าแสงตะวันดวงอาทิตย์เนี่ย มันต้องมีแหล่งที่เป็นแข็งๆคือเป็นรูปไหมฮะวัตถุใช่ไหมครับ มันถึงมีแสงออกมาใช่ไหมครับ นี่หลักการวิทยาศาสตร์ง่ายๆนะฮะต้องมีร่างกายของคนเราจะมีความคิดมีจิตมโนวิญญาณใช่ไหมครับ เวลาศึกษาพระไตรปิฎกครับเพื่อนๆครับอย่าลืมตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวตายน้ำตื้น <laughs> ผมสื่อให้เข้าใจไว้ก่อนเดี๋ยวตายน้ำตื้นนะเนี่ยเก่งจังเลยรู้หมดเลยพระไตรปิฎกอย่างนี้อย่างนี้อย่างงู้นอย่างนั้นแต่ยังไม่บรรลุ นะเพราะตายน้ำตื้นนะจะเป็นเทวดามันจะเป็นอริยบุคคลก่อนเกิดหลังตายเนี่ยระวังให้ดีนะ จะตายน้ำตื้นเนี่ยเรื่องง่ายๆแค่นี้นะ ที่เด็กเรียนป.4 ป.5 ยังเข้าใจเลยนะ วิทยาศาสตร์ <laughs> เป็นต้นเหตุของเวทนาใช่ไหม เดี๋ยวเอาพระสูตรอ้างอิงหน่อยนะครับ พระสูตรนี้ชื่อทุกขนิโรธสูตรนะฮะ จะได้รู้ว่าธรรมสามประการเป็นภาษาเนี่ย ถูกบัญญัติในพระไตรปิฎกภาษาไทยด้วยครับ ผมก็รู้มาจากในนี้แหละ <laughs> แล้วก็แปลนะฮะแปลมาให้เข้าใจให้แปลให้ได้ตามความเป็นจริงเราไม่แปลไปสิ่งที่เราไม่รู้จักนะ แปลอย่างนั้นทำให้เราโง่เราไม่เข้าใจครับนะฮะ ทุกขนิโรธสูตร ทุกข์เนี่ยคือสภาพที่ทนอยู่แบบเดิมไม่ได้ สภาพ ที่ปรุงแต่งสภาพที่แปรปรวนไปถ้าอ่านพระไตรปิฎกก็ทุกข์มี3ลักษณะ คำว่าทนอยู่แบบเดิมไม่ได้เนี่ยก็คือจะทะยานจะไปอยากไปของที่มีจริง หรืออยากไปเพื่อปฏิบัติในสิ่งที่ไม่สามารถจะทำได้เช่นการละราคะโทสะโมหะ หรืออยากไปสิ่งที่ไม่มีจริงชีวิตคนเนี่ยอยากได้เป็นเทวดาอะไรต่างๆคนกำลังตายเนี่ย เรียกความทะยานอยาก มันทนอยู่ปกติคนไม่ได้มันจะเกิดสังกัปปราคะปรุงแต่งไปสิ่งที่ไม่มีจริง เนี่ย เรียกทุกข์เพราะปรุงแต่งทุกข์เพราะทนอยู่แบบเดิมได้ทุกข์เพราะแปรปรวนไป แปรปรวนจากปกติคนไปสู่ความวิปลาสคน อาการพุ่งไปอาการทะยานไปอาการทนอยู่แบบเดิมไม่ได้คืออาการของอนิจจังไม่เที่ยง ไม่ยั่งยืนไม่แน่นอนจะไปจะไปจะไปทะยาน อนิจจัง อนิจจังทุกครั้ง พอเราเห็นนิสัยเห็นความปรุงแต่งของเราเอง เราก็จะไม่อยากได้ เพราะมันทำให้เดือดร้อนเสียเงินเสียทองความเชื่อตามความเชื่อใช่ไหมครับก็นิโรธ ทุกขนิโรธสูตร สูตรก็คือเรื่องราวแห่ง สัญญาความคิดของเรานี่แหละ ในใจเรานี่แหละในขันธ์ห้าเรานี่แหละ ในความทุกข์นี่แหละ พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณพระเชตวันอารามของท่านอนาถปิณฑิกะเศรษฐีเขตพระนครสาวัตถี เอาแปลนิดนึงนะฮะ เวลาได้ยังเหลืออยู่เยอะอยู่ครับ พระเชตวันพระคือผู้รู้โดยพระสมณะหรือพระหมณะเนี่ยคือผู้รู้ผู้ขอออกจากสังสารวัฏนะฮะ ผู้ขอออกจากความไม่รู้ความไม่วนของนิสัยสันดานที่สืบต่อนะครับหรือพระหรือภิกขุนะฮะผู้ขอออกจากสังสารวัฏนะฮะ เชตะแปลว่าพึงชนะวนะแปลว่าป่า ป่าคือ ที่ไว้รอบความตาย ป่าช้า ที่ไว้รอบสัญญาความตายป่าชัดหรือชัตตะเขาแปลว่าความฟุ้งซ่านความยุ่งเหยิง ความปรุงแต่งสังขาร ชนะป่าเชตวันเชนวนะนะเนี่ย แปลให้ฟัง ไม่ใช่ว่าอยู่ในบ้านใครไม่รู้ <laughs> ไม่ใช่คนละเรื่องนะ เวลาแปลมันชื่ออาการจิตใช่ไหมครับ เป็นชื่อของปัญญาเชตวันเนี่ยเป็นชื่อของปัญญานะครับ อารามคือที่ตั้งคือภพ ภพคืออารมณ์มาตั้งที่ใจใจไปเสวยอารมณ์เนี่ยภพ อารามของท่านอนาถปิณฑิกะเศรษฐีเนี่ยอนาถแปลว่าอะไรที่พึ่งนะฮะ ปิณฑิกะเนี่ยคืออาหารที่กำลังตกล่วง อาหารเนี่ยรูป คือขันธ์ห้ารูปคือเวทนาสังขารรูปคืออารมณ์ที่พึงรู้ตาเนี่ย รูปคืออารมณ์ที่พึงรู้แต่มันกำลังตกล่วงเขาเลยปิณฑิกะ ก่อนข้าวที่กำลังตกล่วงเนี่ยอาหารในพระพุทธศาสนาเนี่ยไม่ใช่ข้าวเป็นไม่ใช่นะไม่ใช่รูปวัตถุเป็นอาการจิตนะครับ เนี่ย ไร้ที่พึ่งแล้วเราไม่พึ่งมาแล้ว ไอ้ความไม่รู้เนี่ย <laughs> เราไม่ยึดมั่นถือมั่นมา อนาถปิณฑิกะ พอไม่พึ่งเนี่ยมันก็เป็นเศรษฐีคือโภคทรัพย์ นะฮะ ก็คือสัมมาทิฏฐิ เนี่ยอนาถปิณฑิกะเศรษฐี <laughs> นะภาษานะมหัศจรรย์เนาะแล้วก็มีหลักคำแปลด้วยนะลองเข้าไปแปลเพื่อนเราเนี่ยแต่เราเลือกช้อยถูกนะอย่าเลือกช้อยให้เราหลงนะไปแปลสิ่งแปลเสร็จแล้วแปลถูกอยู่ถูกที่รู้ว่าถูกแต่แปลเสร็จก็ไม่รู้เงี้ย <laughs> เสร็จ แปลแล้วโง่ เขตพระนครสาวัตถีเนี่ยที่ตั้งพระนครที่ตั้งสาวัตถีคือแปลว่าในตนในปลอกในฝัก ก็ในตนก็ในความทุกข์เนี่ยในความเป็นบนเนี่ยเรามาพิจารณามาชนะมาดูอยู่ในใจเรานี่แหละ สาวัตถีนะ พระผู้มีพระภาคได้ตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายเราจะแสดงเหตุเกิดทุกข์ และความดับแห่งทุกข์ ท่านทั้งหลายจงฟังจงทำไว้ในใจให้ดีเราจะกล่าว จงฟังนะจงทำใจให้ดีนะ ทำไว้ในใจให้ดีคือการพิจารณามีการติดตึกจำแนกให้ดีนะเราจะกล่าวเราเนี่ยไม่ใช่พุทธเจ้าที่อินเดียนะครับ คำว่าเราเนี่ยคือมานะอัตตาตัวตนความทุกข์ความไม่รู้เนี่ยจะมาแสดงเราลึกเข้าไปเลยเราเคยทำผิดพลาดเราเคยไปมูไปปรุงแต่งอะไรก่อนเกิดหลังตายไปปฏิบัติเพื่อละราคะโทสะโมหะเนี่ยเราทั้งนั้นเลยครับ พุทธเจ้าท่านบอกว่า อย่า เอามาเป็นเรามาเป็นของเราเป็นมานะอัตตาตัวตนของเรา เรานี่เราไม่ดีนะแต่ต้องอาศัยเรานะฮะ ต้องอาศัยเราอาศัยเรือเพื่อข้ามไปพอถึงฝั่งแล้วต้องทิ้งเราทิ้งเรือ นะเนี่ยเราหมายความนี้นะครับไม่ใช่เราแบบนี้นะฮะเห็นไหมภาษาเนี่ยพอเราเคยชินในสิ่งที่เราเคยฟังมาเวลาเราฟังมาเราก็เป็นตุเป็นตะไป แล้วก็ไม่บรรลุนะ เพราะมันผิดตั้งแต่ภาษาแล้วนะเขาบอกเลี้ยวซ้ายจะไปเลี้ยวขวาเนี่ย <laughs> มันจะถึงเนี่ย ไม่เจอทางหรอกครับ ตันครับนะฮะ ภิกขุเหล่านั้นทูลรับพระผู้มีพระภาคว่าพระพุทธเจ้าข้า รับยังใครเป็นภิกขุรับยัง <laughs> พระผู้มีพระภาคได้ตรัสดังนี้ว่าดูก่อนภิกขุทั้งหลายความเกิดขึ้นแห่งทุกข์ เป็นไฉน ความเกิดขึ้นแห่งทุกข์นะความอยากเนี่ย มันเป็นความเกิดแห่งทุกข์หรือสมุทัยเนี่ยมันอยาก เพราะอาศัยจักขุและรูป เพราะอาศัยตาและรูป จึงเกิดจักขุวิญญาณ มีสามอย่าง มีจักขุ และรูป จึงเกิดจักขุวิญญาณ ต้องมีตามีรูปนะ เกิดจักขุวิญญาณคือตาไม่บอด ความประชุมแห่งธรรมสามประการเป็นผัสสะ นะฮะ เหมือนเพื่อนเห็นจอเห็นหน้าผมในจอโทรศัพท์แสดงว่าตาไม่บอดจึงเห็นรูปผมได้ เนี่ย ความประชุมแห่งธรรมสามประการเป็นผัสสะใช่ไหมครับเนี่ยเรียกว่าผัสสะนะครับกระทบอารมณ์กระทบอารมณ์ที่รูปแล้ว อาการรู้คืออาการจิตนะครับ ธรรมสามประการเป็นผัสสะ เพราะผัสสะนี้เป็นเหตุเป็นปัจจัย จึงเกิดเวทนาเกิดความรู้สึกไหมครับ รู้สึกแล้วถ่ายรูปนะฮะ เพราะเวทนาเป็นปัจจัยจึงเกิดตัณหา ความอยาก แต่เวลาพูดถึงเวทนาตัณหาเนี่ย พระองค์กำลังจะตรัสไปถึงเรื่องของ ความรู้สึกอยากมาในสิ่งที่ ไม่มีจริง ศรัทธาไปถึงที่ไม่จริงเนี่ยนี่ทำให้เสียเงินเสียทองเสียเวลาเสียชีวิตงานเสียปกติคนเสียสติปัญญา เนี่ย เพราะเวทนาเป็นปัจจัยจึงเกิดตัณหาดูก่อนภิกขุทั้งหลายนี้แลเป็นความเกิดขึ้นแห่งทุกข์เพราะอาศัยหูและเสียง ตนไปถึงทางใจ นะฮะ นี้แลเป็นความเกิดขึ้นแห่งทุกข์ และพระองค์ก็ตัดกลับกันนะฮะ เมื่อมีอาการเห็นแล้วเนี่ยพอเราเห็นตัณหาความอยากเห็นความมูเห็นความปรุงแต่งที่เรา ปรุงแต่งไปสิ่งที่ไม่มีจริงไม่ใช่ปรุงแต่งไปในราคะโทสะโมหะแบบสากลอันนี้เขาปรุงแต่งมาในของมีจริงนะครับมันสามารถมีเงินมีจริงเราก็อยากมีจริงก็อยากได้เงินมาเพื่อเลี้ยงชีวิตเรามีจริง เรื่องธรรมดาแต่นี่อยากอะไรก็ไม่รู้ คนจนคนรวยอยากเหมือนกันหมดเลย อยากได้บุญ นะแต่เนี่ยอยากคนละอย่างสังเกตไหมครับเคยสังเกตอาการอยากไหมครับ อยากเป็นอริยบุคคลในนิพพาน อยากเหมือนกันเลย รวยจนอ่อนแก่อยากเหมือนกันหมดเลยนะ เนี่ยอยากมาในสิ่งที่ไม่รู้ นะ ไม่รู้จักหรอกนะครับ ก็เลยไม่รู้ว่ากิเลสคืออะไรนะ แต่ราคะโทสะโมหะเห็นไหมเหรอคิดว่าเป็นกิเลสเห็นแล้วก็เห็นไม่บรรลุอ่ะ ก็ยัง นะ <laughs> เพราะไปดับไม่ได้ไม่เรื่องปกติคนครับ เนี่ยฮะ ดูก่อนผู้ทั้งหลายพระองค์ก็ตรัสเรื่องการเห็นอาการจิตของเราแล้วนะฮะ ก็ความดับแห่งทุกข์เป็นไฉนเพราะอาศัยจักขุและรูปจึงเกิดจักขุวิญญาณ ความประชุมแห่งธรรมสามประการเป็นผัสสะเพราะผัสสะเป็นปัจจัยจึงเกิดเวทนาเพราะเวทนาเป็นปัจจัย จึงเกิดตัณหานี่พอเราเห็น ปัจจัยที่เกิดเวทนาและตัณหาแล้วเนี่ย เราเห็นแล้วใช่ไหมครับ เราจะอยากไปทำนะ เสียเงินเสียทองโอ้อยากไปเนี่ยความอยากที่เกิดจากความรู้สึกจากกาตากระทบรูปหูฟังเสียงเนี่ย เขาว่าอย่างนั้นจะเขาว่าอย่างนี้นะอย่างนั้นอย่างนี้น่าศรัทธาเริ่มใส่จังเลยนะผู้อื่นนะอย่างเงี้ย เห็นแล้วโอ้โหเดือดร้อนนี่ว่า เนี่ย จึงเกิดตัณหาเพราะตัณหานั้นเที่ยวดับสำรอกโดยไม่เหลือความอยากที่เขาไปหา มันดับ ไม่เอาแล้ว <laughs> เนี่ย ไปยึดเนี่ยอยากไปยึดเนี่ยไม่เอาแล้ว นี่คือการอยากอยากก็ต้องมีที่ยึด พอไม่อยากก็ถอยหด ก็ปล่อยไปไม่ถือมั่น ในปริยายนะ เพราะตัณหานั้นเที่ยว ดับสับรอกโดยไม่เหลืออุปทานจึงดับอุปทานคืออาการยึด พอตัณหามันถอยมาแล้วมันก็ไม่มีการยึดนะอุปทานก็ดับใช่ไหมนี่อุปทาน ยึดเนี่ยภาษาบาลีทับศัพท์ไปอีกบาลีว่าการติดการกล้องการแฝงการยึดการติด ยึด กับสัตว์กับอุปทานคือเรื่องเดียวกันผิดที่ตัวหนังสือครับ อย่าไปเถียงกันนะครับ <laughs> สัตว์อุปทานสัตว์อุปทานมันก็อันเดียวกันแหละ เนาะกินกับฉันอันเดียวกันไหมก็รับประทานตัวหนังสือผิดกันใช่ไหมครับ ก็เท่านั้นแหละ เถียงกันเป็นลำเป็นสันเลยผมเห็น <laughs> อันเนี้ยเพราะตัณหาดับอุปทานก็ดับ นะฮะ เพราะภพดับชาติจึงดับท่านก็ มีการอธิบายต่อไปนะฮะ เพราะตัณหาดับอุปทานดับเพราะอุปทานดับภพดับภพคืออะไรครับ ที่ตั้งของอารมณ์ อารมณ์ มาตั้งที่ใจใจก็ไปเสวยอารมณ์ปึ้งเป็นผัสสะ พอตัณหาดับอุปทานดับที่ตั้งของอารมณ์ก็ไม่มีจะไปตั้งกับอะไรล่ะไม่มีที่รับ <laughs> นะ เพราะตัณหาดับ อุปทานดับภพจึงดับ ชาติจึงดับ ภพชาติคืออะไรครับ ไม่ใช่ก่อนเกิดหลังตายนะเราไม่รู้นะอวิชชาเนี่ยเราไม่รู้คืออวิชชา เพราะอวิชชาก็แปลว่าไม่รู้ เพื่อนๆรู้ไหมครับ ไม่รู้ใช่ไหมครับอวิชชาอย่าไปทำนะ เพราะ ภพดับชาติจึงดับชาติคือการเกิดอารมณ์เกิดการปรุงแต่งไปกับอารมณ์เนี่ย มันดับไปแล้วมันจะอะไรปรุงแต่งอ่ะชาติไหนจะเกิดอ่ะ ก็สิ้นชาติกันพอดี ไม่ผุดไม่เกิดกันพอดีเห็นไหม ไม่ผุดไม่เกิดในความโง่เนี่ยในความนี้ เพราะภพดับชาติจึงดับ เพราะชาติดับ ชรามรณะจึงดับ ชราคืออะไรไม่ใช่แก่งอมไม่ใช่อย่างนี้นะ ชราแปลว่าเสื่อมความเสื่อมแห่งสิ่งทั้งหลายในสัตว์เหล่านั้นเหล่านั้นในกายเหล่านั้นเหล่านั้นนี่เรียกว่าชราคือความเสื่อมโทรมไปกับหรือไปอบายทางต่ำเสื่อมแล้วเลวแล้ว ชั่วแล้วเนี่ยโง่แล้วเนี่ยชรานะฮะ ชรานั่นแหละคือมรณะ เพราะชาติดับชรามรณะจึงดับมรณะคือความตาย ในความชราในความโง่เสื่อมทรามของอาการจิตเนี่ยของอินทรีย์ทั้งหลายแล้วเนี่ย นั่นคือความตาย ตายจาก อินทรีย์ห้า คือศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญา ไปติดในนิวรณ์ห้า <laughs> เนี่ยตายหรือตายไปในนิวรณ์ห้าก็ได้เราจะใช้บริบทของคำเนี่ย เพราะชาติดับชรามรณะจึงดับโสกะปริเทวะทุกขะทุรัต อุปายาสะทั้งหลายจึงดับ เห็นไหมครับ มันก็ดับตามกันไปแค่เหตุปัจจัยแค่นี้แค่เราปล่อยปากกา ปึ้งก็จบกัน ไม่ต้องอันดับอันนี้นี่เหลือดับนี้เหลือไม่ใช่นะนั่นมันตัวหนังสือครับในความเป็นจริงไม่ใช่ครับนะฮะ นี่แหละครับทำสามประการเป็นผัสสะนะครับเพื่อนครับ ให้เข้าใจตามความเป็นจริงนะครับ นั้น เหมือนมือเราจับอะไรสักอย่าง จับร้อนจับเย็นเนี่ยแต่ต้องไปจับใช่ไหมครับ พอจับปุ๊บเนี่ยมือไปจับเนี่ยแต่ความรู้สึกที่มือไปจับเนี่ยมันเป็นอาการจิต นะครับ นะครับ เหมือนตาที่เราไปเห็นรูปแล้วเกิดกระทบทางตาเนี่ย อาศัยตาและรูปที่เกิดจากหัวใจเนี่ย เป็นอาการจิต นะครับผัสสะเป็นอาการจิตนะครับ เห็นไหมฮะ งั้นอาการจิตเหล่านี้มันเกิดที่คนเป็นๆ ใช่ไหมครับ คนตายแล้วเนี่ยไม่มีตาตาเผา หูเผาร่างกายถูกเผา จะมีธรรมสามประการไหมครับ เราก็พิสูจน์เลยดูครับว่าสังเกตไหมครับเขาไม่กระดุกกระดิกอะไรเลยไม่ร้อนไม่บ่นไม่อะไรเลยก็เฉยๆไปเหมือนท่อนไม้ ใช่ไหมครับ แล้วเคยเห็นคนที่เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยตายถูกเผาไปแล้วเขากลับมาบอกเราไหมครับ ว่าเขาไปอยู่ดีหรืออยู่ไม่ดีเป็นสุขเป็นทุกข์เป็นนิพพานเป็นอริยบุคคลเขาเคยกลับมาไหมครับมีแต่เราปรุงแต่งไปเรื่อยเปื่อยเฉยแฉะตัวขาวตัวเหลืองตัวดำตัวหงิกตัวงอตัวนิ่มไม่นิ่ม คิดไปเองใช่ไหมครับ ต้องประกอบด้วยเหตุและผลนะครับที่ผมสื่อมาเนี่ยเพื่อนๆครับ ต้องแปลบ้างต้องเกิดทำความเข้าใจได้บ้างนะครับไม่ใช่ว่าอะไรก็จะเชื่อเชื่อเชื่อไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะ เสียเงินนะครับ เสียเวลานะฮะ แล้วก็เสียสติปัญญา ในภาพรวมแล้วเราก็จะเป็นคนอย่างเงี้ยที่เป็นตัวอย่างแก่ลูกหลานเรา นะเป็นคนมูเป็นคนที่ชอบพูดไปในเรื่องที่ไม่รู้จักเพ้อเจ้อเนี่ย ถ้าเกิดเด็กรุ่นหลังเขาเนี่ยเขามีปัญญาเขามาฟังคลิปมาอะไรต่างๆที่ผมสื่อเนี่ย เราจะเป็นคนที่แก่แล้วแก่เลยนะเป็นคนที่ไม่อยู่ในความคิดเขานะก็แค่เราคิดว่าเราเป็นพ่อแม่ที่เขาต้องเลี้ยงดูเนี่ยแต่เขาไม่เอาเรื่องคำสอนสติปัญญาของเราแล้วเขาไม่เอาแล้วเขาก็ไร้สาระ อย่างนี้แก่แล้วแก่เลย นะฮะไม่ได้แก่ปัญญา แก่เพราะอยู่นานเพราะกินข้าวมานาน ปัญญาไม่ได้พัฒนาเลย เด็กรุ่นหลังเกิดมาก็ฟังเขาเรื่องเขาก็ใจสื่ออย่างเงี้ยที่ผมสื่อเนี่ย เขาก็สิ้นชาติขาดแคลนกับความคิดอย่างนี้แต่เขาก็ต้องดูแลเราไป นะเราจะเป็นคนแก่เป็นผู้นำครอบครัวที่เป็นคนที่ไม่มีสาระนะครับไม่มีเหตุมีผลนะครับ พูดอะไรต้องพูดพิสูจน์ได้ตามเป็นจริงนะครับต้องยถาภูตญาณนะครับ นะไม่เลอะเทอะไม่เปื้อนไปกับสิ่งที่ไม่รู้จักกับวิชานะครับ นี่แหละครับที่ผมนำมาสื่อเรื่องของคำว่าผัสสะนะทำสามประการเป็นผัสสะเนี่ย มีบัญญัติไว้ในพระไตรปิฎกครับเพื่อนๆครับเข้ามาศึกษานะ ใน ทุกขนิโรธสูตรนะฮะ พระไตรปิฎกฉบับหลวงเล่มที่16นะสุตตปิฎก สังยุตตนิกายนิทานวรรค หน้าที่70 หน้าที่70ข้อที่161นะครับ ข้อที่161ถึง162ถึง163นะฮะ เปิดอ่านนะครับ แล้วก็พิมพ์ไปในพระไตรปิฎกฉบับหลวงที่ผมอธิบายเนี่ย ทุกขนิโรธสูตร เดี๋ยวจะขึ้นมานะฮะ แล้วก็ศึกษาเลยครับมีบัญญัตินี้จริงหรือเปล่า แล้วเราสามารถพิสูจน์คำว่าผัสสะเนี่ยได้โดยวิธีประการใด เอาตามความเป็นจริงนะครับ แต่ที่ผมอธิบายมาทั้งหมดนี้ก็ไม่ใช่เรื่องยากใช่ไหมครับนั้นคนจะไปปรุงแต่งเรื่องไม่จริง ในชีวิตนี้ก็ต้องใช้ภาษาของคนปัจจุบันที่ปรุงแต่ง หรือจะไปปรุงแต่งเรื่องที่มีจริงเรื่องปกติคนก็ต้องใช้ภาษา ในปัจจุบันของคนที่ยังมีชีวิตอยู่ไปปรุงแต่ง นะฮะ นั้นคนจะคิดไปเรื่องไร้สาระหรือมีสาระอะไรก็แต่ก็ต้องเป็นคนเป็นใช่ไหมครับคนตายแล้วก็จบกัน นะ เราไม่ต้องไปคุยเลยครับไม่เชื่ออย่างไม่ต้องลบหลู่เพราะว่าพิสูจน์ได้พิสูจน์ชัดขนาดนี้เรายังไม่เชื่อเราเองเนี่ยเราจะไปเชื่อใครครับ ชีวิตนี้จะอะไรอีกครับนะ เห็นไหมครับในสิ่งที่เราผ่านมาในชีวิตที่เราประพฤติปฏิบัติมาเนี่ยสำหรับที่มีความเชื่ออย่างเงี้ย ทุกวันเนี่ยเพื่อนๆได้อะไรบ้างครับ ได้อะไรมาจากการประพฤติปฏิบัติได้บ้างนะฮะ ไหนครับบุญ ไหนครับอริยบุคคลบรรลุหรือยังครับ คิดว่าจะบรรลุตอนไหนดีครับ แล้วถ้าไม่บรรลุอะครับ อันที่เสียไปทำไงครับ เวลาเนี่ยเอาคืนได้ไหมครับ ตั้งเท่าไหร่อะ เงินน่ะ ข้าวของอะ บางท่านศรัทธามากๆอาจจะเสียอย่างอื่นได้มากกว่านี้อีก แต่ที่แน่ๆเอาคืนไม่ได้เลยคือสติปัญญาที่ไปถึงชีวิตเนี่ยตอนนี้ อายุเท่าไหร่ละ ได้อะไรได้ยัง เห็นไหมฮะนี่ถ้าไม่เข้าใจเรื่องรากภาษาที่ผมอธิบายเนี่ยโอ้โหเดือดร้อนนะครับ ต้องคิดให้ได้นะครับ เนี่ยมารู้เรื่องภาษาที่ผมอธิบายเนี่ยว่า เฮ้ย น่าคิดเว้ยเฮ้ยเถียงไม่ได้เลยใช่ไหมจะมูไม่มูมันเกิดจากภาษาหมดใช่ไหม เนี่ย ต้องคุยเรื่องปัจจุบันนะครับทำปัจจุบันให้ดี ปัจจุบันให้ดีที่สุดเนี่ยคือเราก็ต้องมีประสบการณ์ที่เราผ่านมาแล้วจะทำให้ดียังไงเราไม่ต้องมีใครมาสอนเราหรอกครับเราต้องรู้ตัวเองว่าอะไรทำมันเดือดร้อน อะไรทำไปแล้วเป็นสุขเนี่ย เราที่ผ่านประสบการณ์มาแล้วเอาสัญญามาใช้ครับเพื่อนๆครับ นะฮะ แล้วก็ช่วยกันสื่อสารท่านใดที่พอมีโอกาสมีกำลังก็ช่วยสื่อสารไปทาง ญาติสนิทมิตรสหายหรือบุตรหลานเราเพื่อเราจะได้เป็นผู้สื่อที่ดี เป็นผู้สืบทอดส่วนของวิชาบ้างนะฮะ ช่วยกันไปครับตามกำลังมากน้อยก็แล้วแต่นะฮะ ถ้า จำพระไตรปิฎกไม่ได้หรือแปลไม่ค่อยได้ก็พูดเรื่องภาษานั่นแหละครับ อธิบายแค่พิสูจน์ได้อย่างเดียวอย่างอื่นก็จบหมดรู้ทำบทเดียวก็พอนะฮะ รู้เรื่องภาษา แล้วเหตุเกิดภาษาและผลจากภาษา นะฮะ คนจะมีภาษาคนเป็น มันมีผัสสะก็ต้องมีความรู้สึกนึกคิด มีความรู้สึกมีต่างๆคนตายแล้วผัสสะไม่มี จะไปเป็นเทวดามันต้องใช้ความรู้สึกหมดแหละ จะตกนรกขึ้นสวรรค์ก็ความรู้สึกหมดแหละไม่มีจะมีอะไรล่ะ นะเหลือแต่ความปรุงแต่งเพราะคนตายไม่เคยกลับมาพูด อดีตพูดอยู่ทุกวันให้คนเป็น นะครับเพราะจะมีร่างกายพูดได้ ไม่มีร่างกายเดี๋ยวมันก็เลิกพูดไปเองนั่นแหละ นะฮะ ผัสสะเป็นเหตุเกิดแห่งกรรม กรรมเกิดจากผัสสะ ผัสสะเกิดแล้วกรรมเกิดแล้วเกิดฉันทะฉันทะเป็นเหตุแห่งทุกข์ จะมีทุกข์ต้องมีธรรมสามประการ คนตายแล้ว เอวังก็ไม่ด้วยประการฉะนี้ รู้ภาษาหรือยัง ติดตามได้ทาง YouTube สวัสดีครับ